อาจารย์เขามีวิธีการทั้งเมืองไทยเมืองนอกนะอาจารย์
อืมอืม
สร้างผู้นำเนี่ยเขาทำยังไง เพราะว่าบางทีเราก็จะเห็นในคอร์สที่ส่งโฆษณาผ่านทาง Facebook คอร์สสร้างผู้นำตั้งแต่เด็กอะแล้วเด็กเจ็ดขวบถึงสิบขวบอย่างเงี้ยมีหรือแม้แต่บางครั้งแบบเป็นคนวัยทำงานก็ตาม
ก็เขาอาจจะใช้คำที่มันดูขลังอะนะ
อือฮึ
ว่าสร้างผู้นำตั้งแต่เด็กแต่จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็คือจริงๆก็สอนให้เด็กในคิดเป็น
อืม
สอนให้เด็กมีความรับผิดชอบ
อ่าฮะ
สอนให้เด็กเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
สอนให้เด็กรู้จักที่จะแบ่งปันรู้จักที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนสอนให้เด็กมีความรับผิดชอบคือคือก็นี่แหละคือปลูกฝังสิ่งตรงเนี้ยใช่ไหมไม่ได้แปลว่าลูกคุณต้องขึ้นมาเป็นอีโก้ลูกคุณมาอยู่หน้าชั้นแล้วคุณเด่นกว่าเขาเพื่อนแต่สุดท้ายเข้ากับเขาไม่ได้
อ่าฮะ อืม
ลูกคุณเรียนดีเกรดสี่นะลูกคุณได้รับรางวัลตลอดแต่สุดท้ายลูกคุณไม่มีคนคบคือจะเอาอย่างนั้นเหรอนี่ไม่ใช่ผู้นำนะ
เออ
นี่ไม่ใช่ผู้นำอ่ะนี่อาจจะเป็นพวกได้ที่หนึ่งนี่คือ number one อันนี้คือ the winner แต่ไม่ใช่ leader
เพื่อนอาจจะไม่เลือกอืม
เพื่อนอาจจะอาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นคำว่าฝึกฝึกลูกให้เป็นผู้นำมันต้องดูด้วยนะบางทีเขาเป็นคอร์สที่เขาก็เอาตังค์ผู้ปกครองเพราะอยากให้ลูกเด่นใช่ไหม
เออ <laughs> โอ้โห
ผู้นำมันกินความละเอียดมันเป็นเอางี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกันสามีพ่อของลูกเป็นผู้นำในครอบครัวได้ต้องสร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจให้กับคนในครอบครัว
ใช่ใช่ เรื่องผู้นำนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านผู้เห็นด้วยอาจารย์วสันต์เลยนะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความเก่ง นึกภาพออกตอนไหนรู้ไหมคะคุณผู้ฟังตอนที่พวกเรียนอยู่มัธยม
ครับ
ตอนที่เขาเลือกหัวหน้าห้องกันเนี่ยที่โหวตโหวตแบบประชาธิปไตยเลย
อืม
คนเรียนเก่งมากๆนะมีนะคะแต่ว่าไอ้คนที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องไม่ใช่คนเรียนเก่งค่ะคุณผู้ฟังแต่เป็นคนที่เหมือนกับ entertain เก่งหรือว่าเป็นคนที่แบบเข้าได้กับเพื่อนทั้งห้องอะไรเงี้ยเฮฮาแล้วแต่ก็ไม่ได้เรียนขี้เหร่นะไม่ได้โง่แบบอะไรอย่างนั้นนะนะเพียงแต่ว่ากลางๆ
อ่าอ่า ครับ
กลางๆแต่ว่าพอตอนยกมือโหวตอ่ะมันก็มีการเสนอชื่อนะคนที่ได้ที่หนึ่งก็มี
ครับ
อ่าไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าเฮฮาเพื่อนรักอะไรเงี้ยนะ service เพื่อนดี service ครูดีเลือกออกมาไอ้คนที่ service เพื่อนเยอะ service เพื่อนดีเป็นที่เฮฮาของเพื่อนๆได้รับคัดเลือกจาน
ใช่ใช่เพราะมันเป็นตัวบ่งบอกเรื่องของความเป็นคนมี อี คิว ดี
อืม
เป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นดี
อ่า
มันเป็นเรื่องของเขาเรียกฝรั่งเขาเรียก interpersonal skill ซึ่งสำคัญมากสำหรับคนเป็นผู้นำการเรียนเก่งไม่ไม่ใช่เรื่องการเป็นผู้นำ
อืม
ไม่ใช่นั่นเป็นเรื่องทักษะการเรียนหนังสือ
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนเรียนเก่งก็ไม่ได้การันตีว่าจะประสบประสบความสำเร็จในฐานะนักบริหารอาจจะดีในแค่ผู้เชี่ยวชาญนักไอ้เทคโนแครตอะไรพวกนี้นะ
อ่าฮะ
เท่านั้นเองฮะแต่ถ้าจะอยากจะเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีเสริมทักษะอื่นอีกเยอะเลย
คราวนี้การเสริมทักษะอื่นนะดิฉันว่าน่าสนใจคุณผู้ฟังเดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์วสันต์บอกว่าเราจะเสริมทักษะอะไรบ้างเสริมยังไงแล้วถ้าเกิดมาเสริมตอนที่มันวัยทำงานแล้วอาจารย์
อ่ะ อ่ะ
มันมันทันไหมเพราะว่าหลายคนบอกโอ้โห สอดอขุดยากนะคะ <laughs> คือมันฝังกันมาเป็น ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ อาจารย์วสันต์คะในเรื่องของการพัฒนาความเป็นผู้นำเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่วัยเด็กอ่ะ มัน มันมาเยอะแล้วนะอาจารย์ มันวัยทำงานแล้ว มันพัฒนากันได้ยากง่ายยังไงคะ
พัฒนาได้แล้วจริงๆจริงๆคือการที่เราหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กมันก็เป็นการพัฒนาไม่ใช่เรื่องคงไปไปไปบอกว่าเป็นผู้นำหรือผู้นำไม่รู้แต่เราฝึกเด็กให้เป็นคนที่มีมีคุณภาพอะนะแต่แต่จะต่อไปจะเป็นผู้นำไหมมันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่าง
อืม
เพราะอย่างที่บอกคนเป็นผู้นำมันคือคนซึ่งต้องต้องมีวิธีหลักคิดต้องต้องมีความกล้าที่จะคิดต้องมีจินตนาการสูง
ค่ะ
ถ้าเทียบเคียงก็เหมือนต้องมีความเป็นผู้ประกอบการอะ
อื
เออคือกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าเสี่ยงผู้นำต้องมีตัวเนี้ย
ม โอ้โห เราก็จะฝึกกันยังไงให้มีความกล้าอาจารย์
เออก็ก็เนี่ยมันมันมันก็ต้องหาอะไรที่ชัดพังงานหาอะไรยากๆทำ
ที่ เหมือนกับที่ปุ๊กเคยเห็นว่าบางทีเนี่ย เวลาเขาจัดคอร์สอย่างเงี้ย เขาจะมีแบ่งกลุ่มเป็นเวิร์กช็อป
อืม
แล้วก็โยนโจทย์ไป
อืมอืม
โยนโจทย์ไปแล้วก็ไปเลย แต่ละกลุ่ม ให้เวลาจำกัดคุณไปหาวิธีทำมา
อืม
ให้สำเร็จประมาณนั้นเหรออาจารย์
ก็คล้ายๆงั้นน่ะเราดูออกบางทีถ้าคนกล้าคิดนอกกรอบ
อืม
กล้าเสนอวิธีการใหม่ๆไม่ยึดติดนี่นี่คือมีแววที่จะมีความเป็นผู้นำเพราะมันต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ
อืม อืม
ท่านผู้นำก็คือมันต้องอยู่ที่ความวิสัยทัศน์กล้ากล้ามองไปข้างหน้า กล้าทิ้งเรื่องเก่าๆนะเพราะฉะนั้นผู้นำจะมีความเป็นนักพัฒนาสูง